สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถ SUV รถครอบครัวมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์แล้วก็เราอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ1คันนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid นะครับ Premium Safety นะครับก็เป็นคันที่ราคาแพงที่สุดนะครับเป็นตัวท็อปที่สุดนะถ้าไม่นับตัว GR นะครับแล้วก็ได้สีพิเศษนะครับอย่างสีเทากาไฟนะครับเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับนี่ นะครับนี่สีน้ำตาลแบบนี้นะครับสีน้ำตาลประกายมุกนะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับได้ยาง Bridgestone ครับปี 2024 นะก็ถือว่าได้ความคุ้มค่าน่าใช้นะครับและได้ตัวท็อปด้วยนะป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านนะครับนะป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านเลยนะครับวันนี้ราคานะครับเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะกับเลขไมล์ 55,000 โลนะครับเลขไมล์น้อยราคาดีนะครับประหยัดไปได้เยอะนะจากเกือบ1.2 ล้านนะครับเหลือ 700,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่า เป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้นะครับได้ตัวท็อปด้วยได้ปีใหม่ด้วยได้ยางใหม่ได้ฟังก์ชันครบๆนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับผมอยากรับชมรายละเอียดนะครับ ไปชมต่อกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับว่าสภาพของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะเมื่อกี้เรามีการวนให้ดูหนึ่งรอบนะครับผมนะถ้าใครที่ ยังไม่ได้แบบว่าสังเกตนะครับว่ารอบๆนะครับของตัวรถภายนอกเนี่ย body เขาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับนะสภาพไฟนะครับสภาพกันชนทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับการซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งเนาะก็เรามาดูกันในเรื่องของความสมบูรณ์ของตัวรถนี่แหละนะครับนะในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับเราไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าดูในคลิปนะเป็นเบื้องต้นได้นะครับอย่างไฟหน้าก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับได้ไฟ daytime running light นะครับเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอก LED นะทุกอย่างครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้านะครับสภาพสวยครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับไม่มีน้ำรั่วซึมแน่นอนนะครับนี่ ครับสภาพสวยงามครับนะรถสวยน่าใช้นะครับได้กล้อง360องศานะครับเซนเซอร์ทุกอย่างมาให้พร้อมเลยนะครับและที่สำคัญด้วยความที่เขาเป็นตัว Premium Safety นะครับ เป็นตัวท็อปเนาะก็จะได้ในเรื่องของ Toyota Safety Sense นะครับเต็มระบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ความปลอดภัยที่เหนือระดับนะครับเหนือมาตรฐานนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมนี่ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับไร้รอยขีดข่วนนะไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับสภาพสวยงามนะครับ วันนี้นะครับพูดติดติดขัดขัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าพอดีผมเพิ่งหายป่วยเนาะเพิ่งหายป่วยก็อาจจะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะก็ต้องกราบขออภัยตั้งแต่ต้นคลิปไว้เลยแล้วกันนะครับนะขอกราบอภัยด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างครับได้ล้อเดิมนะครับ ได้ติดมากับยางนะครับ Bridgestone นะครับนะสภาพยางสวยเลยได้ยางปี 2024 นะครับยางสวยมากนะครับได้โตโยต้านะครับเป็นของกระจกนะนี่ กระจกโตโยต้านะครับแท้เดิมของเขานะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับทุกบานนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับซันลูฟนะทุกอย่างมีให้นะครับกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมี blind spot นะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดฟิล์มนะครับของไฮคูนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด3M นะครับติดฟิล์ม 3M นะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นนะไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับ ได้ฟิล์มของ 3M มานะครับตัวนี้ รอบคันประมาณนี้นะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับถ้ามีรอยบุบรอยยุบนะครับมองมุมนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะถ้ามองมุมนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ไฟท้าย LED นะครับทุกอย่างสภาพสวยงามน่าใช้นะครับนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นกันนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับโลโก้แบชโลโก้ต่างๆนะครับตัวอักษรต่างๆอยู่ครบนะไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับสภาพสมบูรณ์ครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับทุกอย่างเปิดการใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่กดปุ๊บนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเขาก็ยกขึ้นมาให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับในเรื่องของตัวโช้คนะครับกระบอกโช้คนะครับนะไม่มีติดขัดนะครับเปิดได้สบายๆนุ่มนวลนะครับ อ่ะไหนๆเราเปิดมาตรงนี้แล้วมาดูฝาท้ายนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับครับนะซ้ายขวานะสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีรอยประแจนะครับสภาพสวยมากนะครับ นี่นะไม่มีรอยประแจเลยนะครับนะสภาพสวยกริบครับไม่เคยถอดไปทำสีหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของจุดปะนะครับในส่วนของตัวที่แบบว่าจุดเชื่อมต่อนะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเลยนะครับไม่มีชั้นสีไม่มีเล็กกงเลกเกอร์ไหลเยิ้มต่างๆไม่มีนะครับอยู่ในสภาพโอเคนะครับเป็นของเดิมของเขาเลยนะครับตรงนี้นะรางนงรางน้ำทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับภายในก็กว้างขวางครับตรงนี้สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับประมาณสัก5ใบได้เลยนะใครที่แบบว่า สายขนของนะครับขนของขนคนนะไปกัน 4-5 คนอยากได้พื้นที่เก็บของได้เยอะๆนะครับแนะนำเลยนะ Corolla Cross นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ได้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะเขาเคลมไว้อยู่ประมาณสัก 23-24 โลลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าการใช้งานจริงนะครับ จะวิ่งได้เนี่ยนะครับมีพี่ๆในกลุ่มบางท่านเนาะ วิ่งได้ถึง30โลเลยนะครับทั้งที่วิ่งในตัวเมืองกรุงเทพนะครับก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้ความประหยัดน้ำมันนะครับอยากได้ความทันสมัยนะครับอยากได้ออปชั่นจัดเต็มนะครับในเรื่องของความปลอดภัยที่เหนือระดับนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับว่าภายในของเขานะครับนะจะสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับรถใช้งานมาประมาณสัก3ปีนะมาดูภายในกัน ในส่วนของภายในนะครับคันนี้เขาได้ภายในโทนสีดำนะครับเบาะค่อนข้างโอเคนะครับนี่ เลขไมล์ 50,000 โลนะสภาพเบาะก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับเราสามารถดูได้นะสภาพเบาะสภาพพวงมาลัยนะครับ แป้นเบรกนะครับต่างๆนะมันจะสัมพันธ์สอดคล้องกันไปหมดเลยนะครับเนี่ยนะคือการใช้งานจริงนะครับเนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นนะครับเขาจะมีรอยยับเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเลขไมล์หลักแสนนะคุณเบาะนี่แบบทรุดลงไปเลยนะครับตรงปีกตรงนี้มันจะทรุดลงไปเลยนะครับเพราะว่ารถสูงๆนะมันนั่งแล้วมันโดนตรงนี้แน่นอนนะครับ นี่ รถไม่มีแบบว่าจมนงจมน้ำนะหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับนี่คุณดูได้เลยนะ คราบสนิมนะครับไม่มีนะนี่คุณดู นะครับไม่มีคราบสนิมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรารับประกันให้ด้วยนะครับในเรื่องของตัวรถนะครับไม่มี การตัดต่อตัวถังนะครับชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้นะครับก็เป็นแบบหุ้มหนังมาแล้วนะครับ cruise control นะครับการควบคุมหน้าจอการสั่งงานด้วยเสียงเริ่มลดเสียงนะครับทุกอย่างสามารถทำได้จากพวงมาลัยนะง่ายๆนะครับจอตรงนี้ก็นะครับสามารถดูข้อมูลต่างๆนะครับในส่วนของ driver นะครับได้เลยนะครับสำหรับจอตรงนี้นะครับจอกลางตรงนี้นะครับก็ได้นะครับในเรื่องของตัว Apple CarPlay ครับ Android Auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ นี่ภายในกว้างขวางนะครับมีซันรูฟมาให้นะก็เปิดปิดได้นะครับเป็นปกติเลยนะครับยางต่างๆนะครับไม่เสื่อมสภาพนะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับนะน่าใช้สุดๆนะครับ มาดูนะครับในส่วนของตัวถังรถกันนิดนึงนะครับตรงนี้ขอแกะให้ดูนิดเดียวนะ ขอแกะให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ จุด spot เม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเขาจะประกบกันนะด้านนอกด้านในนะครับตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะประกบคู่กันแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของที่แบบเขาทำหลอกๆนะมันจะไม่ประกบกันนะครับด้านนอกด้านในอันนี้คือเกิดจากขั้นตอนนะครับ ในขั้นตอนการผลิตรถของเขานะครับของทางโตโยต้าเขานะครับ ด้านบนนะครับไปแล้วมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับถ้าชนมาตรงนี้ก็ไม่รอดนะตรงนี้ก็จะหายไปเช่นกันนะครับแกะยากมากนะน่าจะไม่เคยมีใครแกะดูทรงแล้วนะครับ นี่นะครับนะสวยๆแบบนี้เลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะจุด spot เม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ประกบนอกในนะครับเหมือนกันนะตรงนี้ผมขอจับก่อน ชัดเจนนะครับประกบนอกในนะครับชัดเจนนะตัวถังนะครับในเรื่องของตัวถังรถนะสีสวยมากนะบอกได้เลยสีมันหรูมากนะเรียบหรูดูดีดูแพงมากนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ความหรูด้วยนะความทันสมัยด้วยอยู่ในตัวนะครับอเนกประสงค์ด้วยนะคันนี้ตอบโจทย์นะราคานะครับ จากเกือบ1.2 ล้านนะคุณเหลือ 700,000 กว่าบาทนะประหยัดมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ทำได้ไหมนะคันนี้จัดได้เลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคุณสามารถที่จะรับรถนะครับ0 บาทได้เลยนะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ไปปลาย 14,000นะเต็มกลมว่า 14,000 แล้วกันนะถ้าเกิดว่ารวมพวกประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเงื่อนไขของดอกเบี้ยพิเศษนะครับตอนนี้นะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นนะถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเร็วๆนี้เราจะมี เนี่ยน่าจะวันสองวันนี้แหละนะครับจะมีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ประมาณสัก 2.39 นะ 2.39 4 ปีนะครับแล้วก็ 3.89 นะครับที่ 7 ปีนะถือว่าดอกเบี้ยถูกมากนะถูกมากผมซื้อ ผมซื้อป้ายแดงนะนี่ต้องขออ้างอิงนะอดีตเคยซื้อป้ายแดงนะครับก็ยังไม่ได้ดอกเบี้ยเท่านี้เลยบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยที่นี่ถูกมากนะครับ7ปี3บาทกว่าเองนะก็ถือว่าได้เรทดอกเบี้ยนะครับที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ ราคาตัวรถก็ถูกอยู่แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของตัว ด้านหน้ากันนะครับในเรื่องของตัวคานด้านหน้านะครับว่า คานหน้าคานข้างนะครับสภาพเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของตัวห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังสูงสุดของเขานะครับอยู่ที่122แรงม้านะครับก็พละกำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับนะเดินทางใกล้ๆนะครับสบายๆแล้วก็ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับทำได้ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรนะตามที่ Toyota เขาเคลมไว้นะครับแต่ว่าการใช้งานจริงนะครับนะก็ มีบางท่านนะครับก็สามารถทำได้เป็น30โลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าจะประหยัดได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ประหยัดเนี่ยประหยัดแน่ๆอยู่แล้วนะครับในส่วนของห้องเครื่องคุณดูดินะความสะอาดนะครับความเรียบร้อยของตัวห้องเครื่องนะครับในเรื่องของคานนะครับนะนี่ไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับรูกลมต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับนี่หัวนงหัวน็อตนะครับจุด mark แต้มสีนะครับ คูลง coolant นะโอ้โหสภาพสวยกิ๊บเลยนะคันนี้นะครับใครที่แบบว่าได้ไปนะผมยินดีด้วยนะเพราะคุณได้รถคันที่สวยมากๆจริงๆนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับนี่นะครับหัวน็อตนะไม่มีขยับขันไขเช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยเขาไม่ขยับขันไขมาตั้งแต่ ตัวฐานตรงนี้แล้วนะเนี่ยตรงนี้นะครับนะผม ให้ดูได้ใกล้สุดประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในซอกเนาะนะครับดูไม่ได้นะครับฝากระโปรงนะครับนี่สติกเกอร์ปิดตรงนี้นะครับมี นะหมดนะครับไอตัว แผ่นฉนวนกันความร้อนตรงนี้ก็มีนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับนี่แผ่นปิดตรงนี้รูกลมต่างๆก็มีก็คือเป็นฝาเดิมของเขาเลยนะเป็นฝาเดิมของเขานะครับนะเหลี่ยมสันค่อนข้างโอเคนะครับ sealer นะครับสวยงามนะครับนะ sealer สวยงามนะครับนี่เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับนะเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับนี่โอ้โหถือว่าโอเคเลยนะใครที่แบบว่าสนใจเนาะอยากได้รถที่แบบสีค่อนข้างหรูๆแบบนี้นะครับนะได้สีน้ำตาลนะครับนะ นี่ สีนี้เนี่ยสำหรับ Camry เขาเรียกเทากาไฟนะไม่แน่ใจรุ่นนี้เรียกเทากาไฟด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะเรียกเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเฉดสีเหมือนกันเลยนะเป็นสีน้ำตาลแบบประกายมุกแบบเนี้ยนะครับนะสีสวยมากสีหรูมากนะครับใครที่แบบว่าสนใจเนาะอยากได้สีที่แบบไม่เหมือนใครนะครับนะคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับว่า เป็นรุ่นไหนนะครับปีที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Camry เอ้ยเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะครับเป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับก็เป็นตัวที่ เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับถ้าไม่นับตัว GR Sport นะครับสำหรับใครที่แบบว่าสนใจนะครับป้ายแดงค่อนข้างแพงเลยนะครับอาจจะมองว่าราคาสูงไปยังไม่มีโอกาสนะครับนะอาจจะแบบว่า รายได้ไม่พอผ่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับคุณที่ มีรายได้เนาะประมาณสัก20,000ปลายๆนะ20,000ปลายๆก็ประมาณสัก27,000 28,000นะครับถ้าให้ชัวร์เนี่ยถ้าให้ชัวร์เลยนะประมาณสัก28,000 up นะครับคุณสามารถผ่อนคันนี้คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมนะครับออกรถคนเดียวจบเลยนะคุณได้เงินเดือน20,000ปลายๆนะครับเพราะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก13,000ปลายถึง14,000นะครับนะประมาณสัก14,000นะเตรียมกลมว่า14,000แล้วกันเนาะรวมจุกจิกเล็กน้อยนะครับไปอีกสัก200-300 บาท300-400 บาทนะก็ประมาณนั้นนะครับเบ็ดเสร็จคือผ่อนประมาณสัก14,000นะครับโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะผ่อน84งวดนะครับและที่สำคัญนะผมมีอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ค่อนข้างพิเศษนะสำหรับ ในเดือนธันวานี้นะครับที่กำลังจะประกาศผลนะแต่ว่าเดี๋ยวรอเขาประกาศเป็นทางการนิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 3.89 ต่อปีไปต่อ ถูกนะครับ 3.89 ต่อปีนะ7ปีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษของผมอยู่ที่4บาทกว่านะครับก็จริงๆถือว่าพิเศษแล้วนะสำหรับรถมือ2นะครับ4บาทกว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะพิเศษกว่านั้นอีกนะครับ 3.89 แล้วถ้าใครนะครับที่สนใจแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะ อยากจะรู้นะครับว่าออกรถได้หรือเปล่านะก็ออกได้นะครับถ้าคุณจะจัดไฟแนนซ์เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้นะครับถึงหน้าบ้านกันเลยนะหรือว่าจะสะดวกไปที่ทำงานนะครับก็ทำได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ1คันแล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยใครยังที่ไม่ได้กด subscribe นะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ